จัดส่งทั่วไทยวันนี้นะครับ ไปที่ไหนสายพันธุ์อะไรไปดูกันครับผม สายพันธุ์วันนี้นะครับก็จะเป็นไก่โปแลนด์นะฮะ เป็นไก่หัวจุกนะครับผม นี่น่ารักไหมครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะไปจังหวัดกาญจนบุรีเหมือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่แต่คราวนี้ไปอำเภอเมืองนะครับ กับสายพันธุ์ที่ชื่อว่าไก่โปแลนด์นะฮะ โดยไก่โปแลนด์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นขนสีกระนะครับ โดยตัวเมียนะครับจะมีขนอยู่2แบบก็คือขนเรียบแล้วก็ขนย้อนกลับนะครับ นี่แบบนี้เลย นี่ครับขนเรียบและขนกลับ ส่วนตัวผู้ก็จะเป็นขนเรียบนะครับ แล้วมี3สีนะฮะ ว้าว หล่อมากเลยนะครับผม โดยเรานะครับก็จะเจาะช่องระบายอากาศแบบนี้ แล้วก็รองพื้นด้วยฟางนะฮะ ให้น้องไก่สะดวกในการเดินทางนะครับ นี่พร้อมเดินทางแล้วนะครับ เพื่อไปบ้านใหม่นะครับ โดยลูกค้านะครับก็จะเลี้ยงเพื่อความเพลิดเพลินแล้วก็สวยงาม ที่สำคัญไข่ดกด้วยนะครับ นี่แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาจับถ่ายทีละตัวนะครับ โดยขนกลับจะเป็นลักษณะขนแบบนี้นะครับ จะมีขนย้อนกลับขึ้นนะครับ โดยสีนี้นะครับเขาเรียกว่าสีกระขาวดำนะครับ โดยมีสีขาวกับดำสลับกันทั้งตัว แล้วก็หัวฟูแบบนี้เลย น่ารักไหมครับผม นี่ สุดน่ารักเลยนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าไก่ขนกลับสีกระขาวดำนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นขนเรียบนะครับ นี่ก็จะเรียบไปกับตัวนะครับ แล้วก็บนหัวจุกก็จะเป็นเรียบเหมือนกัน นี่ก็ถือเรียกว่าทรงคุณหญิงคุณนายนะครับผม ยังไงครับ น่ารักมากเลยนะฮะ อันนี้เรียกว่าไก่โปแลนด์ขนเรียบสีกระขาวดำนะครับ นี่ สวยมากเลยนะครับ ส่วนตัวผู้นะครับก็จะเป็นขนเรียบนะครับ นี่จะมีขน3สีด้วยกันนะครับ สีขาวดำแล้วก็แดงนะฮะ นี่ก็สามารถจ่ายลูกได้สวยมากเลยนะครับผม นี่ครับ ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าไก่โปแลนด์นะครับ สีกระนะครับ นี่นะครับผม หากเพื่อนชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อยากติดตามผลงานน้องไก่ อย่าลืมกดติดตามและเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม